อ่ะโอเคนะครับทุกคน วันนี้นะครับ คุณลุง millionaire ของผมนะครับ ก็จะพาทุกคนมาดูรถ limited คันใหม่สุดแพงสุดหมอลำกันนะครับทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็มากับคู่หู partner ของผมนะครับ เป็น shark ของผมนะครับ เป็นผู้บริหารธุรกิจของผม ก็
ครับ
นี่ครับ น
อย่า อย่า
ี่ นะคุณเขาตัดทรงผมเขาเรียกทรงอะไรครับ
ไอ้สุคนหล่อก็เป็นคนหล่อ
อ๋อทรงคนหล่อใช่ครับ
อย่าอย่า
ไม่ ทรงตากล้องโรงเรียนนะครับทรงนี้ เขาเรียกทรงตากล้องโรงเรียนนะทุกคน หรือ
ใช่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 
ก็เป็นทรงที่ใกล้เคียงกับทรงชะโดตีคอกทุกคน ไม่ชะโดตีแปลงเลยใกล้เคียงกับชะโดตีแปลง
ดูดีไป
ชะโดตีแป้ง มาทุกคน <coughs> วันนี้นะเราก็จะมา รีวิวนะครับทุกคน รถ ที่เป็น ญาติกับเจ้ารถคันนี้ใช่ไหมครับคุณวี
ใช่
ไม่ญาติดิมันคือปู่ของรุ่นนี้เลย
ใช่แล้ว
มานี่ทุกคนคันนี้เลย
โอ
โอ้้
ใหญ่โคตรเลยว่ะ
เมอร์เซราตะ นี่ <coughs> นี่คนเมอร์เซติ MC 20
ใช่
อันนี้ MC 12อันนี้ MC 20อ่ะโอเคทุกคน
ใช่แปลกๆไม่ใช่เหรอปั้นโมเดลผิดด้วย
โคตรที่
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว
<laughs> โคตรใหญ่เลยว่ะดูดิโคตรใหญ่ อ่ะนี่ทุกคนราคาคันนี้ตกอยู่คันละ ดูราคาไม่ได้ ตกอยู่คันละ6 ล้านทุกคนเป็นรถ limited โอเคทุกคนความเร็วก็คันนี้อยู่ที่350นะทุกคน
เร็วเดินมาเลย
350ไม่รู้กิโลหรือไมล์หรืออะไร
กิโลดิ
โอเคกากก็350เนี่ย
แรงแรงอยู่
หรือไม่ชีวิตจริงแรง ในเกมนี่กาก นี่ วิ่งช้าใช่ไหมนี่
อัตราเร่งช้าเหรอ
มันเออใช่มันช้าไงแบบ อัพเทอร์โบมาแค่ขั้นหนึ่งเองอันนี้ โอเควี นี่นะทุกคนรถคันนี้เป็นรถที่ประหลาดมากเลย ทุกคนเห็นไหมไซส์รถปกติ
เอเชียเทียบฝรั่งเอเชียเทียบเยอรมัน
เหมือนรถเอเชียรถฝรั่งจอดใกล้อ่ะ ทุกคนดู
ดูความใหญ่ดิ
โจฟัก เอ๊ะ
มันต้องปั้นโมเดลผิดแน่ๆเลยว่ะ
มันโมเดลผิดไหมวะอะไรดิ ดูดิมันใหญ่อ่ะ
ดูเทียบ ดูมุมบนอ่ะโอ้โห
ในวิรถที่ใหญ่ที่สุดออกมาโชว์หน่อยดิ
รถไปใหญ่สุด
กระบะอะไรก็ได้
ว่า
เนี่ยดูดิคันโคตรใหญ่เลยแต่ว่าคันนี้ภายในอะไรโคตรสวยเลย
นี่ใหญ่แล้วนะ
หน้าตาก็สวยเลย
โอ้
กระบะยังใหญ่ไม่เท่า
ความกว้างอะไม่เท่า
ความยาวเกือบ
ความยาวเกือบเท่าแต่ความกว้างไม่เท่า
เดี๋ยวคุณ
แต่ความสูงใหญ่กว่า
มันใหญ่แปลกๆคุณคันนี้
ตอนที่ไฟก็คันใหญ่อยู่นะ
เขาทำอะไรผิดไหมวะ หรือว่าเกมบั๊กรถใหญ่
2,000 years later.
โอเค มา เอา Ford GT ออก
ไหนว่า 40เหรอ
ใช่ครับ
F
ใช่ Ford GT 40โอ้โหไอวีมัน
เหรอ
ล้น
มันล้นแท่นเลยนะ
มันล้นเส้นออกมาเกือบชนใน ได้สีแดงเลย
โอ้ มีที่พิเศษแต่ละวันเลยใหญ่เกิน
โอ้โหคันโคตรเติบเลย
ต้องเปิดรูปใน Google ใหญ่จริงไหมวะ
MC 20 ตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวมันอันนี้ MC 12
ไม่อันนี้ twenty ดิ
เอ้าใน Google เขียน 12 ขึ้น
อ๋อแสดงว่า <laughs> พูดสลับกัน ต้องเป็น twelve เป็น
โอเค
twelve โอ้ยสลับ สงสัยต้องเขียนแก้แล้วตรงที่เราพูดผิดอะ
ไม่แต่ถึงยังไงชิป มันก็ใช้รถทั่วไป
อะไรที่จริงอะนะ
มันก็ใช้รถทั่วไปรถเรือมังทั่วไปเลย ไหนว่ามีภาพใกล้ๆกับรถอะไรบ้าง มันก็เข้าได้มันเท่าเอนโซเลย
เอนโซ
ใช่มันเท่าใหญ่กว่าเอนโซนิดนึง
ไม่ว่าในเกมว่าทำถูกหรือเปล่า เรากลับมาจอดเทียบกับเอนโซดิ
เดี๋ยว โอ้ยจอดใกล้ๆกับน่าจะ Range Rover คันนี้ ใหญ่กว่า Range Rover อีก เอ้ยหรือว่ามันใหญ่จริงวะ
ดิ
ไหนวะ ไม่ผู้สร้างเกมอาจจะทำผิดแล้วมันใหญ่กว่าเฮนเนซี่กันนี้
มันใหญ่เกินอะ <coughs> ก็ใช่แหละในชีวิตจริงอาจจะใหญ่แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้หรอก
ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ใหญ่กว่าเอนโซ ใช่เหรอ ใหญ่กว่าเอนโซ
ตัวจริงก็ใหญ่ ตัวจริงก็ใหญ่นะเลย
ได้ไง แต่เอนโซก็พอๆกับ F40
ใหญ่กว่าไม่เหรอเอนโซ
คงจะประมาณนั้น โอเควิ่งงั้นเราเอาตัวแบบเป้งๆที่เท่ากับมันเลย
นะ
มีซาลีนไหมซาลีน
อารีมีอยู่ เนี่ยไอ้อันนี้
ไหน
F50
เราเอาซาลีนมาจอดใกล้ๆกันดูดิ
อยู่ไหนอยู่บ้านเหรอ
ดู ไอ้นี่มาบูเลต
โอเค อยู่ไหนวะเดี๋ยวเรื่องอยู่เลย
dealer อยู่
<coughs>
ใกล้ๆกับเหิน
แค่เฮิน
ใช่เหินอยู่แม่น้ำอ่ะ
นี่
เนี่ย ผู้ยิ่งใหญ่ยืนกลางถนนเลย
<laughs> ไหนวะเฮีย
น่ะถ้าขับมาเจอของใหญ่จอดขวางถนนอยู่ คันโคตรใหญ่โคตรเติบโคตรมโหฬารเลย ใหญ่พอๆกันก็ไอ้นี่อ่ะเวฟผู้ดีอ่ะ
<laughs> ปาด อะไรเมื่อกี้โดนไม่พูดดีปาด
ไม่ปาดอะไรเลย
<laughs> เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเฮ้ยนั่นไง
นั่นไงมันจุกหนีแล้วมันจุกหนีไปได้เว้ย
มึงอยู่ด้วย กลัวไม่พอดีว่ะ
โคตรน่ากลัวเลย
ไม่พอดีพ้นนี่ปัดเลย ไงอะ
ขับวันนี้ก่อนตอนนี้
เอ้
เช็ดรถก่อนเอาสาซื้อมา
โอ้แล้วใส่แล้วน้ำแอ็ก
โอ้ใส่น้ำแล้วเอ๊ะโอ้โหคิดว่าแรงขึ้นมากไม่ไหวดำ
ระวังนะครับ
โง่
เป็นใครเมื่อกี้ ปาดเลย <laughs> รถคว่ำเลย <laughs> เฮ้ยทำไมท้ายมันสูงสูงวะมันโหลดโคตรโง่เลยอะ
นี่ครับไอ้วิทำไมรู้สึกว่ารถคันนี้มันช้าแปลกๆว่าผมว่ามันใหญ่
มันมันใหญ่มันหนักหรือเปล่า
โอ้ยมีคนขับเวฟผู้ดีด้วย
เดี๋ยว ตาม F40 นั้นไม่ได้กัน พยายามจะหนีเลย
นี่เนเวไม่เรารีวิวสมรรถนะรถ
แต่เนี่ยไล่ไล่เลยเนี่ยเห็นไหมโอ้โห <laughs> โอ้โหหลีชิ
ไอ้วิติดเมื่อกี้
ไกล เหินเลยเหินเข้าหน้าเลยเมื่อกี้ เอออันนั้นน่าจุกจุกหนีผู้ดีไม่ได้หรอก ไอ้ไก่
ไหนวะ
ไอ้กูมัน
นุบนสะพานเหรอ
เออ
โคตรจ้าเลยรถลาวดิ
แต่งเครื่อง
ไม่ลาวไม่ลาวไม่ลาว
เอ้ยมันหลุดมันโง่มากเลยเลี้ยวเดียวคว่ำแล้ว
มาอัพเครื่องเลยโอ้โหตัง
ใกล้ๆเหินตัวนี้ 300,000
แรงขึ้นมาสันตูดเห็น
พอดีกันผู้ดิบบี้ พอดีกันผู้ดิบบี้บน ไม่ไหวแล้ววะต้องเอฟไฟไล่แล้วไหมวะ
ไม่ยังไงเวฟก็คือเวฟ
ไล่นั้นทุกค่าย
เอ้ยพี่ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่จากปูนจากปูน
จุกปูนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันตามกับท่าไหนไปอยู่จุกปูน
เฮ้ยปาด
ช้าอยู่วะ
เดี๋ยวขับปลาดุกดีกว่าปลาดุกอเมริกา
อะไรวะปลาดุก
ปลาดุกอเมริกาเอ้ยไม่ดีไม่ใช่ปลาดุกพายุ
ฮะ
พายุพายุ
พายุเมกา
เออ
ขับอะไรวะสตรูมสตรูม
แค่แล้วไปไหนแล้วอะ มันไปไหนแล้ว
รถอะไรวะนี่ไงนี่ไง มันกำลังขึ้นบนสะพานเดี๋ยวไอ้ไฟไหมนะ
ไหน <laughs> นั่นแหละพายุ เฮ้ยมันอยู่นี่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 
ไหนวะ อยู่ไหน
ไล่ไล่ไล่เนี่ยมันต้องมันกำลังเหินกำลังจะเหินไม่มันไม่เหินไม่เหินมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยวแอคมันเลี้ยวแอค
โอเค
แอคมัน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 โง่มันโง่ มันโง่มันโง่
ไอวีขับโคตรยากเลยคราวนี้ไอ้คันนี้
เอ้ยเราเปิดโหมดไฟเรื่องเหมือนสมัยก่อนดิ จำได้ไหม
โอเคมางั้นเดี๋ยวเราจะจบคลิปก่อน ในการขับเลื่อยขึ้นมาบนนี้
Easy money Skibidi Toilet
โอ้โห
อ้อมไป
มาได้เวลาจบคลิป
รถ มันคือรถแต่งโง่